ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ผม เขาบอกกับผมว่า รถ นิ้วไซส์อะไรวะ
แล้วตอนนั้นเรารู้เลยป่ะ get เลยป่ะ
ไม่รู้อะไรเลยครับ เขาบอกว่ามึงมันมีแบบแฟนคลับมึงจะซื้อให้อ่ะ ก็เลยแบบมาแบบมาให้ถามว่าแบบนิ้วมึงไซส์อะไร
ฉลาดอยู่
เออ แล้วผมก็วัดแล้วส่งไปแล้วส่งไปอีก อ่ะมันใช่หรือเปล่าวะ มันก็แบบ เอ๊ะ มันแปลกๆนะพี่อู๋จะมาถามไซส์แหวนจากแฟนคลับได้ยังไงวะ
แล้วก็เถียงกับมันนะมันเอาไอ้ที่วัดเอวอะไปวัดนิ้ว
เฮ้ย มันวัดได้ มันวัดเป็นเซนไง
เฮ้ยแต่มันใช้ได้
มันใช้ได้
เราก็
เออ
ใช่ปะวะ ใช่ปะวะ
เออ
แล้วปกติเขาใช้อะไรวัดกันนะแหวนอะ
มันมีที่วัดแหวน
อาร์ตไอเป็นไอ้นั่นใช่ไหมเออแต่นี่เราใช้อ่ะเราก็ซื่อๆจังหวะนั้นเรามันหายาก
แต่มันแต่มันเรื่องบังเอิญมากครับมันมันมีแหวนอยู่คู่หนึ่ง
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ย อ่าผมจะซื้อไว้เป็นของไปให้ก่อนเฉยๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน แบบเปลี่ยนทีหลังอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องใส่ได้พอดีคืออันเนี้ยมันพอดีนิ้วผม
อืม อ่า
แต่น้องก็ใส่ได้พอดีส่วนอีกอันหนึ่งของผมอ่ะมันก็พอดีนิ้วผมพอดีเหมือนกัน
ก็คือว่านิ้วเราเท่ากันเหรอ
ใช่
ป๊าด
รองเท้าก็ไซส์เดียวกันพี่ตั้ม
นี่
เห็นผมตัวเล็กๆแบบเนี้ยผมใส่ไซส์เดียวกับพี่อู๋นะ
ใช่
เออ
ส่วนผมเท้ามันแปลกๆหน่อยเท้ามันบีบนี่
เออ
เออ